วิธีการผูกกระเป๋าบัญชีธนาคารนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ให้คุณเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับ แล้วให้คุณเลือกไอคอนตรงนี้นะครับ เนี่ย คลิกเข้าไปนะครับ แล้วให้คุณเลือกแบงก์การ์ดตัวนี้นะครับ เนี่ย ถ้าเรายังไม่ได้ผูกบัญชีนะครับ ให้เราทำการแอดแบงก์การ์ดตัวเนี้ย แล้วก็ทำการเลือกธนาคาร หรือว่าเลือกบัญชีธนาคาร มันจะเป็นชื่อธนาคารนะครับ ตัวนี้ ให้คุณเลือกธนาคารที่คุณใช้ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ทำการคลิกเข้าไป ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นชื่อบัตรของเรานะครับ ก็จะเป็นชื่อของเราเองนะครับ ที่ทำการสมัครบัญชีธนาคาร หรือว่าสมัครบัตรตัวที่เรากำลังใช้ในปัจจุบัน เป็นชื่อของบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็หมายเลขบัญชีของท่านนะครับ แล้วก็ทำการยืนยันเพิ่ม ถ้าเพิ่มสำเร็จก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้เลย ย้ำนะครับ การผูกบัญชีธนาคารนี้ คุณต้องดูให้ละเอียดนะครับ กรอกหมายเลขให้ถูกต้อง ถ้าไม่ถูกต้องคุณจะไม่สามารถที่จะถอนเงินออกได้นะครับ เวลาที่เราถอนเงินออกไป มันก็จะไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ เพราะว่าผมเคยผูกบัญชีผิดครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เวลาที่ผมถอนเงินออกมาก็จะถอนไม่ได้ เพราะว่าระบบ opan เขาจะโอนเงินให้ก็ต่อเมื่อบัญชีของเรานั้นถูกต้องเท่านั้นครับ โอเคนะครับ